สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเป็น NJ Studio Official นี่ก็คือ แล้วทำอะไรมั่ง คือ นี่ไงวันนี้จะ มีอะไรเซอร์ไพรส์มา เมื่อเช้ามา ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อีเวนต์ทั้งวันเลย วันนี้ วันที่ดีมาก คือ โอ้โหวันนี้ ก็ นี่ เราเนี่ยจะอยู่กรุงเทพ นี่ไงวันนี้เราจะทำ เกี่ยวกับคอนเทนต์ไง เนี่ย ซึ่งจะมี เฮ้ยนั่นมันนิ้วกลาง เนี่ยแล้วเจอกันนะ เจอกัน เนี่ย มันคือเหี้ยหรือไม่รู้ เนี่ย โอ้โหกล้อง ดูเลนกล้องสิ โอ้โห เนี่ยแหละมึง เนี่ย คืออะไรไม่รู้เหมือนกันว่า เดี๋ยวตอน เวลา 10 โมงเจอกัน แน่ เดี๋ยวเจอกัน 10 โมงนะ เฮ้ยวันนี้ วันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2564 แล้วเวลา 7:30 น รอสักประมาณ 10 โมงก่อน แล้ว 16 นาฬิกาค่อยนี่ จักรยาน ซื้ออุปกรณ์จักรยานกัน ตอนนี้จะสรงน้ำพระนี่ไงตั้งชายเมียวเมียว นี่ไง ตั้งชายฮิว นี่ไงมาแล้วปล่อยตั้งชายลงไป เรามี ถ้าเดวเดวเดว มาแล้วว่ากันดอก วันดี สำหรับวันนี้นะ ตอนนี้ส่งน้ำพระก่อนโอเค นี่ไง เนี่ย นี่ไง เอาไว้ไป ซื้อไก่5 ดาว ไก่ป๊อปโอ้โห ฉลองวันสงกรานต์กัน <laughs> ฉลองวันสงกรานต์กันนะเนี่ย โอเค โอเค นี่ไงอ่ะ แล้วก็ นี่ไงใส่เลย นี่ไงเหลือแต่ ไม่รู้ศีรษะ เนี่ยสมอง เนี่ย มันคือ มันบ้าบอเนี่ย แนวแนวแนว แนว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  คือ แนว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  แนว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  คืออะไรไม่รู้วะนี่ แฮนด์ มอเตอร์ไซค์ ได้เวลากินแล้วทุกคน โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค นะ ทุกคนนี่
เดี๋ยวต้องหาอะไรมาพันข้างในนี้ไว้หน่อย
อ่ะเฮ้อ ยังไงจักรยาน
แต่อย่างที่ลุงบอกว่ามันจะหลวมอยู่ มันจะหลวมอยู่ข้างหนึ่งอยู่แล้ว ก็หาอะไรไปพันมันสก๊อตเทปอะไรพวกนี้
เนี่ย
เพราะมันเป็นของ
ยุย นี่ไง เออ เฮ้ย มันเป็นแฮมเลยเนี่ย เนี่ยเจอแมวจรแล้ว ใส่กรอก เดี๋ยวเรามีอะไรให้ดู เนี่ย ว่าอะไรไม่รู้ เจอแมวจรอีกด้วยอะเมื่อวาน เนี่ย ยังไงบ้านใกล้กันด้วยอ่ะ อัมบี แล้วมีอะไรไม่รู้วะ เนี่ย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อือหือ อือหือ เนี่ยลูกแมวมันนอนนี่ คือแมวจรนะ เนี่ย นี่ไง เนี่ยคือแมว อุ้ยทรายอยู่อะตั้งชาย เนี่ย มันคุยทรายอยู่ เนี่ย นะ แล้วคือกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย <laughs>